สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ ขนมจีนน้ำยา ป่าเพื่อนจ๋า ป่า วันนี้เราจัดเป็นขนมจีนจ้ะเพื่อนจ๋ามาเด้อมาเด้ออืม น้ำยาป่า ปลาทู แบบจุกๆโรยนี่ไปด้วย จัดไป ผักแล้วก็มีแตงกวาถั่วฝักยาวผักลวกเต็มเลยมา จัดกันเลยจ้ะเพื่อนจ๋ามาเด้อมาเด้อ วันนี้จะใช้ช้อนส้อมไม่ใช้มือโอเค อืม เผ็ด อืม อือหือ น้ำยาแบบเข้มข้นมาก อืม แซ่บ ผักลวก ผักอีตู น้ำอยู่นี่ ผักบุ้งลวก อืม ผักอีตู ขนมจีนน้ำยาป่า ผักลวก อืม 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 ผักลวก แซ่บ อืม อืม โอ้โห สุดติ่งจริงของแก้ว อืม เพื่อนน้ำยาอร่อยมาก โห อืม